สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตั๊กกี้นะคะ วันนี้ตั๊กกี้นะคะ ฟอร์ดพระนคร by ตั๊กกี้นะคะ จะพามาชมรถสีเหลืองหล่อๆคันนี้เลยนะคะ เป็นรถรุ่น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ คันนี้มีแต่งอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ คันนี้นะคะทั้งเซตนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นั่นคือก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงรถค่ะ ฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่ยกชิ้นนะคะ ยกแผงเลยนะคะ เปลี่ยนฝากระโปรง แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยก็จะติดในส่วนของสกู๊ปด้วยนะคะ ซึ่งสกู๊ปด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปที่ใช้นะคะ ที่ต่างประเทศที่อเมริกานะคะ อันนี้คือเราทำออกมาแบบเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บฝากระโปรงเนี่ยต้องเป็นฝากระโปรงชิ้นใหญ่ขนาดใหญ่ เพราะว่าเราจะต้องเสริมขนาดแก้มข้างให้ใหญ่ขึ้นนะคะ องค์ประกอบก็จะมีแก้มหน้านะคะ ซ้ายขวาแล้วก็แก้มหลังซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกาด้วยนะคะ ซึ่งกระจังหน้าตรงนี้ก็เป็นกระจังหน้าแบบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟสิว สาม จุดตรงนี้นะคะ สีส้มๆนะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ FORD Ford ตัวนี้นะคะ ก็มากับเซตของเขาสามารถเปลี่ยนแปลงหรือทำสีได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะทำสีได้อย่างเช่นคันนี้นะคะทำเป็นสีดำเงานะคะ รวมถึงตัวคางด้านล่างด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้เน้นเหลืองและดำเงาค่ะนะคะ แล้วเราก็จะขยับมาดูนี่ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าค่ะ โคมไฟหน้าทั้งโคมชุดนี้นะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ของ วี แลน ค่ะนะคะ จะเป็นไฟนะคะ แอล อี ดี เป็นไฟ Daylight นะคะ สีขาวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะเป็นทรงตัว C ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ในโคมนี้ก็จะมีไฟหน้านะคะ ไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็มีไฟเลี้ยวสามขีดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนไฟตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกที่ติดมากับชุดของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกาค่ะ มาดูด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงกันชนตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟห้าจุดตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ที่ไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ไฟตัดหมอกนะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวด้วยนะคะ จะอยู่ในเซตเดียวกัน เวลาที่เราเปิดไฟตัดหมอกนั้น และเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะทำงานควบคู่กันไปนะคะ อันนี้คือแบบว่าเซตดีแล้วก็งานดีมากๆนะคะ รวมถึงตัวแก้มด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้มันยื่นออกมาจากเดิมนะคะ ตีโป่งออกมา พูดง่ายๆว่าตีโป่งออกมานะ ก็จะกว้างออกมาประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ กว้างออกมาจากตัวเดิมนะคะ ตัวถังเดิมประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วเลยนะคะ แล้วก็คิ้วล้อค่ะ เราทำเป็นคิ้วล้อสีดำเงานะคะ แต่ว่าถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะทำเป็นสีดำด้าน อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ชอบเลยนะ แล้วก็แก้มข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะ มีรูระบายอากาศ ช่องรูระบายอากาศด้วย สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มาถึงช่วงล่างกันนะคะ คันนี้ยก ห้า นิ้วนะคะ ใส่โช้คนะคะ เป็นโช้ค สองจุดห้า monotube ของ โปรเพนเดอร์ แล้วก็เมื่อยกสูงมากกว่า สาม นิ้วนะคะ เราต้องใส่คอม้าค่ะ ตัวเหล็กตัวนี้นะคะ เป็นคอม้าที่ต่อจากดุมล้อด้านในนะคะ ต่อขึ้นมาเพื่อที่จะให้อยู่บนโช้ค เพื่อที่จะให้ถึงโช้คนะคะ เมื่อเมื่อที่ยกสูงขนาดนี้แล้ว ก็ต้องใส่ปีกนกปรับองศาค่ะนะคะ และคันนี้นะคะ เพิ่มในส่วนของ sub tank ค่ะตัวนี้นะ sub tank ปรับ แปด ระดับนะ เพิ่มสามารถปรับในส่วนเรื่องของความนุ่มความแข็งนะคะของรถได้ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าว่าจะชอบนิ่มนวลแค่ไหนนะคะ ปรับได้เลย แปด ระดับนะคะ แล้วก็ จะมี ทั้งคู่คู่หน้านะ ซ้ายขวาต้องใส่คู่ซ้ายขวานะคะ เพราะว่าจะใส่ข้างเดียวมันก็จะปรับได้ข้างเดียวนะคะ มาถึงแม็กกับยางกันนะคะ แม็กกับยางคันนี้นะคะ เป็นแม็กกับยางขอบ ยี่สิบสอง นะคะ ขอบ ยี่สิบสอง offset ลบ สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ใส่ยางแอมด้วยนะคะ เพราะว่าเวลารถที่ใส่ชุด wide body หรือใส่ชุด F เมกาที่ตีโป่งออกมานะคะ ต้องทำ offset ให้มันลึก เพราะว่ามันจะได้อยู่ที่เสมอกับซุ้มล้อนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวล้อจะหุบนะคะ ต้องใส่แบบลึกๆหน่อย แล้วก็สเปคยางนะคะ ยางแอมตัวนี้นะ สเปคยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นสเปคยาง สามสิบเจ็ด ขนาดหน้ายางใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ สามสิบเจ็ด สิบสามจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็แก้มข้างยางก็ลายสวยเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าชอบแบบว่ายางตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะ มาดูที่กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ก็ใช้แบบของทรงเมกานะคะ แบบนี้นะคะ ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวข้างๆด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนของตัวแผ่นกระจกนั้นนะคะ จะเป็นสองตอน ด้านบนนะ ท่อนบนก็จะดูเป็นในส่วนของมุมมองปกติทั่วไปนะคะ รถทั่วไปใช้กันเลย แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นมุมกว้างนะคะ ก็จะดูได้ถึงดูได้แบบว่า ถึงช่วงล่างถึงถึงพื้นได้นะคะ ถึงพื้นได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์อันนี้ลูกค้าถ้าอยากได้สติกเกอร์ลายไหนนะ ส่งให้ตักกี้ดูได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องตัดสติกเกอร์ออกแบบให้นะคะ ลวดลายให้เลยนะคะ มาถึงตรงครอบครอบกันรอยมือเปิดประตูนะคะ เราก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ และที่สำคัญ คันนี้นะคะ ติดบันไดข้างสไลด์ e-board ค่ะ นี่ ไม่ว่าจะเปิดประตูฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งนะคะ บันไดก็จะสไลด์ออกมาให้เราใช้งานได้รวมถึงมีไฟส่องสว่างถึงสองจุดเลยนะคะ หน้าและหลังนะคะ ตัวนี้เลย ปิดก็จะพับเข้าไปนะ เป็นบันไดสไลด์ไฟฟ้าของ e-board ค่ะ มาถึงด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะติดตัวเขาเรียกอะไรนะ ชุดกาบด้านท้ายนะคะ ตัวตีโป่งกับด้านท้ายนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกัน อันนี้ก็คืออยู่ในเซตของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกานะคะ ให้โผล่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ roll bar คันนี้นะคะ ใช้เป็น roll bar เหล็กของ Hammer ค่ะ นะคะ
เราบ่ได้บัตรเกี่ยว
นะคะ ไฟนะไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะตัวนี้นะคะซึ่งไฟท้ายเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ตั๊กกี้จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะอันนี้ก็ใส่แบบเก๋ๆเท่ๆเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับกาบฝาท้ายด้วยนะคะในส่วนของเซต เอฟ กากาบฝาท้ายคันนี้ก็เป็นสีดำเงาแล้วก็ตัว FORD เนี่ยก็จะเป็น ทำเป็นอะไรนะ ธงเมกานะคะแล้วก็ตูดเป็ดตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งของ F เมกาเหมือนกันนะคะ โอเค นี่กันชนท้ายเหล็กอ่ากันชนท้ายเหล็กใส่ของ จี ดี ดี ค่ะทำสีเหลืองสีเดียวกับตัวรถเลยเดิมทีรถคันนี้ไม่ใช่สีเหลืองนะคะทุกคนเดิมทีรถคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วเราก็มาทำเป็นสีเหลืองเนาะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะสี่ประตู ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที นะคะเกียร์ออโต้ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะได้รายละเอียดนะคะหรือว่าอยากจะแต่งรถแบบนี้นะคะอยากจะซื้อรถอยากจะแต่งรถออกมาจาก โชว์รูมออกมาจาก ที่ตั๊กกี้เลยนะคะก็ทักได้เลยนะคะฟอร์ดพระนคร by ตั๊กกี้นะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สี่ นะคะรับรองว่าแต่งแล้วเท่แล้วสวยทุกๆคันเลยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ตั๊กกี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ